เคลียร์พื้นที่ เทียร์สี่ อย่างเดียว หรือลดกันนะ โอเค หรือลดละ ไป
ตายกูตายแล้วใช่ไหม
อะไรนะ ตายแล้ว ตายแล้ว หรือแถวรอบๆบ้าน
ไหนตัววะ ต้องมึงเหรอ
รอบบ้านหรือละเรียบร้อย
ทำไมมันแดง
อ่ะ ไปลงเหมือง ซื้อได้ไหม
ๆได้
อุ้ย งู ตาย
อ๋อเป็นงูเหรอ
อยู่ตรงตู้ห้องน้ำ
กูก็ว่าเห็นมันมีหนึ่งตัว
กูกำลังเดินขึ้นมาละ ต้องมีนก นกอยู่ไหน ล่วง เรียบร้อยปะ ช่วยเคาะ อุ้ย โดดมาตบ
โดนเหรอวะ
นั่นไงมันอยู่ข้างล่างมึงอะ มันคาน มันคลานต่ำ
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ดูเลย
โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรละ อันนี้หินน้ำมันไง
มีทางลงลูกไปทางนู้น
วนมาแล้ว มันมาจากข้างบน
มันลงโลก
เออ งั้นลงโลดไป
ไม่ตาย
<laughs>
แม็กนัมนะเฮ้ย
ตายแล้ว ตายแล้ว
อีตัวนี้ขาขาด ถึกแบบแปลก
ถึกแบบแปลกๆนู่น อีกตัว ทางนี้มีอะไรไหม เข้ามาทางนี้ก่อน มาลื้อของ
ๆมีทางโน้น
อือฮึ เดี๋ยว เดี๋ยวตามไปแป๊บหนึ่ง มาลื้อของก่อน
มีทางวนเหรอ
อืม วน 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 โอเค วนไปตรงที่เราโดดลงมา โอเค วนมาที่เดิม เหลือแต่ข้างล่างใช่ไหม เราต้องลงไปข้างล่าง
ไม่ต้องลงโอ้กูไม่มีระเบิดแล้วนี่หว่าลืมไป
เออ มาเดี๋ยวกูลงไปล่อให้ อยู่ไหน มาเลย เอามาแล้ว
ขอร้อง
พี่ทหารอย่างถึก ยิงหมดแม็กยังไม่ตาย อยู่ตรงไหนวะ อยู่ใต้เราอะเนาะ
อืมเดี๋ยวนู่น
มันตีเสาเหล็กอยู่ บอยลงมา
ตีถังเหรอ
อืม ยิงถังเมื่อกี้
มึงยิงโดยที่กูยังอยู่ ก็ตีน
<laughs>
ดีกูเดินออกมาแล้ว เลือดในรถไม่เยอะ ให้กูเดินหน่อยก็ได้ แม่งบอกบอยหลบออกมาปุ๊บแล้วไม่ยิงเลย เหลือกี่ตัวเนี่ยตัวเดียวเหรอ
ถึกจังวะ
ก็บอกแล้วว่ามึงยังไม่มีไอ้นี่
ยังไม่มีอะไรนะ
ไอ้ตัวตัดฮิว หมดแล้ว
หรือเคลียร์ของ ไปขายกล่อง ขอก่อน บอยเอากระสุนยาวไปด้วย อ่ะ กระสุนยาว
ไหนมึงไปไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างๆหนังสือด้วย เอาไปอ่าน ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ลูกซองไม่มี แมกนัมก็ไม่มี โอเค ปะ ออก เอ๊ะ ตรงนี้อีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ได้ไม้ เดี๋ยวกูยิงถังระเบิด
ไอ้สัตว์ทิ้งที่ทำมาเตือน
<laughs> อ่ะ ของไว้ยัง
กำลัง กินสเตียรอยด์
อือฮึ โอเค เหลือหมดละ
ไปเควสกู
อืม ชึบอยู่บนยอดเขา ตั้งพิกัด สามร้อยแปดสิบสี่ นู่น สามร้อยหกสิบหก เมตร ทางนู่นเนี่ย